พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ครับ
ไปเลยนะคะทุกท่าน
โอเคสามสองหนึ่งค่ะ
อ่ะโอเค EP แรกจะ on พรุ่งนี้แล้วเป็นไงบ้างลูกทั้งคู่
คือตื่นเต้นค่ะเพราะใช่เพราะว่าตั้งแต่ถ่ายจบไปก็คือยังไม่ได้ดูหน้าตัวเองหมายถึงว่าเห็นแค่ในแค่ใน
ตื่นเต้นค่ะเริ่มแล้วค่ะเริ่ม
teaser เห็นใน trailer พร้อมกับทุกคนตอนนี้คืออยากดูมากเพราะว่าหลังจากนี้หลังจากที่หน้าที่ของนักแสดงของเราจบไปค่ะมันก็จะเป็นหน้าที่ของทีมงานตัดต่อที่เขาแบบเป็นหาทีมงานที่ดีที่สุดมาเพื่อแบบทำเพลงประกอบแล้วก็มีการร้อยเรียงตัดต่อแล้วก็มีการใส่
ใช่
CG เข้ามาเพราะว่าในเรื่องของเราเป็นเรื่องแฟนตาซีเนาะ ดังนั้นทุกอย่างมันจะประกอบกันเข้ามากลายเป็นแบบเรื่องที่เราจะเห็นบนหน้าจออะไรเงี้ยค่ะก็คือเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเพราะว่าตื่นเต้นจริงๆเพราะนี่คือเป็นงานเป็นงานที่แบบเป็นงานกลุ่ม
คือแบบ ใช่เหมือนในระหว่างทางใช่ไหมคะก่อนที่ซีรีส์จะ on พี่ๆ CMC Studio เขาก็จะแบบว่าค่อยๆนี่อันนี้เสร็จแล้วนะอันนี้เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบ
แอบเอามาให้ดูเป็นแบบสามวิห้าวิอย่างงี้
ใช่แล้วเราก็อยากเห็น
ใช่
เต็มๆอุ๊ยเล็บหนูหลุดอีกแล้วนะคะทุกคน
คือเขาจะ
ขอโทษด้วย
พี่เจมซีคือจะเก็บความตื่นเต้นไม่อยู่ทำฉากนี้เสร็จแล้วแล้วก็กางคอมขึ้นมาแล้วก็เปิดให้ดูแค่นี้แล้วก็ปิดเลย
ใช่ค่ะ แค่นี้ใช่ค่ะ
แล้วก็จะเห็นได้แค่นั้น
ก็เลยอยากเห็นแล้วว่าจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
ให้ spoil ว่าเท่าที่เห็นมามันจะฟินขนาดไหน
เออ
คือเท่าที่เห็นมาคือ
อ๋อจริงๆไม่ได้เห็นซีนแบบหวานๆเนอะที่แบบพี่เขาจะมาหมายถึงว่าปกติพี่เจมซีจะเอามาให้ดูแบบว่า
วะ
CG ทำเสร็จแล้วนะแล้วแต่ละซีนก็จะแบบว่าเป็นซีนแบบ
อ่าเป็น CG พลังลึกลับเหนือธรรมชาติต่างๆ
ใช่อะไรแบบนั้น
การตกตึกอะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็คือมีความแบบอุ๊ยเห็นความทุ่มเทของทุกฝ่ายอะไรเงี้ยคือตื่นเต้นที่จะแบบมีคนชอบทำงานมากขนาดนี้ทุกคนชอบทำงานมาก
ใช่ค่ะ
เป็นดราเป็นดราม่าไหมคะ
อ่าเรื่องนี้จริงๆเป็นเป็นช่องที่แบบรวมกันเป็นการร้อยเรียงกันของทั้งแฟนตาซีดราม่า
ดราม่า
thriller นะคะแล้วก็โรแมนติกด้วยใช่
โรแมนติกค่ะ ใช่
ร้องไห้เยอะไหม
นี่คนนี้ร้องไห้เยอะมาก
โหจริงๆเรื่องเนี้ยเรื่องเดียวอ่ะหนูว่าหนูร้องไห้เยอะกว่าทั้งชีวิตยี่สิบกว่าปีที่เติบโตมาเลยค่ะ
นี่ก็คือ
แบบจริงๆเพราะว่ามันแบบมันด้วยหลายๆ take ด้วยหลายๆ location ด้วยแล้วแบบเหมือนเราสมมุติว่าในจริงๆแล้วในทุกคนเห็นอาจจะได้ร้องหนึ่งแต่ว่าตอนถ่ายคืออาจจะแบบห้าคูณห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เลยรู้สึกว่าเราเสียน้ำตากับเรื่องนี้เยอะมากค่ะ
อืม ก็คือต้องกินน้ำตลอดเวลาเพราะว่าต้องเติมน้ำเข้าไปใหม่
ขัดนะ
อันนี้จริงๆนะคะคือเบรกปุ๊บ cut ปุ๊บกินน้ำกินน้ำไม่งั้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าต้องลองแล้วมันน้ำน้ำตาเราผลิตไม่ได้ไม่ได้เยอะไง
ไม่เพราะว่า ใช่ร่างกายมัน drain นะคะแบบว่าพอเราแบบร้องเยอะแล้วมันเหมือนจะปวดหัวนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็อยากจะ
เออ
refresh ร่างกายตลอดเวลาน้ำลงไปมันจะเย็นๆอะไรเงี้ย
ก็คือน้ำตาจริง ไม่มีน้ำตาเทียมนะคะเรื่องนี้มีเปล่าวะไม่มีค่ะ
ไม่มีการแบบหยอดปึ๊บปึ๊บแล้วก็
ไม่มีเป็นน้ำตาจริงของน้องพิชา
ใช่
เราเค้นมาจากข้างในเลยใช่ไหม
ทั้งหมด ใช่ค่ะจริงๆเราแอบแบบอย่างงี้ไปโอ้ยโทษค่ะเป็นดารา
ฝากรอดูด้วยนะคะ
ด้วยความที่
เป็นดารา
ด้วยความที่มันเป็น CG เป็นแบบแฟนตาซีมากเลยแล้วแบบเราโดน spoil จากฝ่าย CG หลายๆอย่างเราตั้งความคาดหวังไว้สูงไหมลูก
อืมจริงๆจริงๆแล้วคืออยากเห็นจริงๆไม่ได้ตั้งความคาดหวังแต่คือแบบคือแบบว่าเพราะว่าที่เขาการที่ทีมงานของเราเลือกเลือกเรื่องนี้มามันเป็นอะไรที่เป็น
ใช่
bold decision นะเพราะว่าแต่ละเรื่องแต่ละซีนเป็นทั้งฉากรถชนเอยตกตึกเอยการย้อนเวลาเอยคือทุกอย่างมันมันจะถูก present แบบธรรมดาไม่ได้มันจะต้องเป็น
หนูเชื่อว่าที่เขาเลือกเรื่องเนี้ยมาเพราะเขาอยากทำค่ะ
เอออยากโชว์ของอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าเป็นทีมงานที่แบบถนัดในเออในการในการเล่าเรื่องแบบที่ปกติเขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้เล่าเรื่องไปเรื่อยๆเฉยๆอะไรกันไม่ใช่เรื่องแบบความรักที่แบบเรียบๆง่ายๆแต่จะมีความแบบว่าความตื่นเต้นทางภาพมาโดยตลอดอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นมันก็เลยจะแบบจะจะน่าตื่นเต้นมากที่จะได้ดูใช่
ใช่แบบอยากทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย มีคุณภาพ
แสดงว่าหนูบอกว่า CG มันปังมันเลิศอะ
ปังกว่าหนูทำเองแน่นอนคือหนูรู้สึกว่าแบบ
อ่า
อ้าใช่
ใช่ไหมแสดงว่าแอมเห็นมาแล้วมันมันคือเทพสุดๆเลยสำหรับเรื่องนี้
จริงๆพวกเราก็เห็นพอๆกับทุกคนเลยเนอะแต่ว่าแค่เราเห็นตอนกระบวนการเฉยๆค่ะ
คือคือ ใช่เรายังไม่เห็น final แต่แต่ว่าการที่เรานับถือทีมงานเพราะว่ามันใช่เพราะว่าแต่ละซีนที่เกิดขึ้นมันไม่ได้ถ่ายง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะแบบซีนหนึ่งอาจจะเกิดจากการที่เรา
ใช่ ใช่ใช่ ถ่ายหลาย location มาก
ใช่ถ่ายที่หนึ่งแล้วก็ไปถ่ายที่นี่แล้วไปถ่ายที่สตูอีกแล้วเอามา combine กันแล้วก็มีการร่วมงาน
ๆเหมือนกับที่โปสเตอร์เรามีรูปประกอบกันหกรูป
เออ สมมติโปสเตอร์ของเรารูปนี้นะคะทุกคนมันเกิดจากการเอารูปเราหกหกรูปมาประกอบรวมกันเอาผมนี้มาเอาคอนี้มาเอาชุดนี้มาเอามือนี้มาแล้วมาแปะรวมกัน collage กันเป็นรูปนี้อะไรเงี้ยเพื่อให้มันเคารพต้นฉบับเพื่อให้มันเหมือนภาพหน้าปกที่เป็นนิยายเขาที่สุดอะไรเงี้ยก็คือพี่พี่เซมซีไม่ทำอะไรง่ายๆเลย
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราถ่ายจนหลังเดาะไป
เออ
จริงๆเพราะว่าในในในหน้าปกเขาแบบเนี่ยน้องเกียวขึ้นต้องก้นกระเด้งไงค่ะแล้วก็ก็คือต้องถ่ายกันอย่างเงี้ย
มันจะ ใช่ปลายผมพี่กาลันต้องแบบสวยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วผมหนูก็ไม่ได้สวยไงตอนนั้นนะก็คือแบบ <laughs> ถ่ายกันใช้ใช้ไม้บรรทัดอะไรเงี้ยช่วยหมดเลยค่ะช่วยทุกวิถีทาง
ใช่ค่ะ
คำถามคืออะไรนะ
เออนั่นน่ะสิคะคำถามคืออะไรนะ
ไม่แล้วด้วยความที่มันเหมือนขนาดเนี้ย
อ๋อ CG
อืมอืม
อ่าค่ะ
เนื้อหาหรืออะไรต่างๆมันเหมือนที่เขามีมา
นิยายเหรอคะ
อ๋อ
ใช่
จริงๆถ้าจากที่หนูอ่านมาหนูรู้สึกว่ามันคงความแบบหมายถึงว่ามีคอของนิยายแบบประมาณ80-90%เลยค่ะแต่ว่าที่มันอาจจะมีปรับเล็กน้อยเพราะว่าเหมือนด้วยเราต้องก็เล่าเรื่องให้มันกระชับขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาแต่แบบว่าที่แบบเหมือนเขาอยากให้มัน
message
intense มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบดูแล้วแบบไม่เบื่อเลยแปดตอนอะไรอย่างเงี้ย
อืมด้วยความที่เรามีแค่แปดตอนอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ดังนั้นมันจะไม่ได้ยืดเยื้อแล้วก็เราจะมีการปรับกันเราว้ายปรับการเล่าเรื่องให้ให้เข้ากับความเป็นซีรีส์มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
อย่างด้วยความที่มันแบบแน่นอนแหละมันมีแฟนนิยายอยู่แล้ว
อืม
ถ้าทำดีคนก็จะชื่นชมเรากดดันไหมคะในการที่แบบมารับบทต่าง
อืม
อืมจริงๆถ้าหน้าที่ production ก็ต้องฝากทางพี่ CMC ด้วยแต่ว่าเหมือนอะถ้าเป็นเรื่องของการแสดงของพวกเราจริงๆเราก็พยายามตั้งใจแบบที่สุดทุ่มเทที่สุดแบบมีไปเวิร์กช็อปไปแบบเรียน acting ไปแบบอย่างหนูเองก็ต้องมีเรียนร้องเพลงมีเรียนเต้นอะไรเงี้ยเหมือนเราก็อยากทำให้ตัวละครมันสมบูรณ์ที่สุดอะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็พยายามพัฒนาในทุกๆด้านและทำออกมาให้ดีที่สุดก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ
ใช่ จริง คือคือไม่แน่ไม่คือเราไม่รู้หรอกว่าแบบตอนที่เราเล่นอะคือเราเรารู้สึกจริงๆนะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าตอนภาพเราที่ออกมาในมอนิเตอร์มันเป็นยังไงมันเป็นแบบไหนก็หวังว่าทุกคนจะให้ความเอ็นดูนะคะ
อืม
ว่าคือไม่รู้ว่าออกมาเป็นแบบไหนแต่ว่าเต็มที่มากๆเต็มที่มากจริงๆเพราะว่ามีการทำงานหมายถึงว่ากว่าที่มันจะออกมาเป็นแบบนี้เรามีการทำการบ้านเบื้องหลังมาแบบค่อนข้างมากพอดูอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เป็นการเปลี่ยนสายงานอะไรอย่างนี้ของของหนูด้วย
ใช่ อืม
แล้วอย่างเคมีล่ะคะเคมีหนูเป็นเคมีแบบไหนเอ่ย
เขา
หลายๆคู่ว่า
ทุกคนคิดว่าเป็นแบบไหนคะ
ทุกคนคิดว่าเป็นแบบไหนคะดูเป็นยังไงคะ
ไม่มีใครตอบเลยค่ะ
อืม
อธิบายไม่ถูกเลยอะ
หวานซ่อนเปรี้ยว
หวานซ่อนเปรี้ยวเหรอ
คือมันมีความแบบขมๆนิดนึง
ขมขมอย่างนึง
น่าจะแบบศาสตร์ดราม่ากันนะ
หมาย
ถ้าในถ้าในซีรีส์
อ่าในซีรีส์เหรอ
ถ้าในซีรีส์จะจะขมๆนิดนึงแต่ว่าจะมีหวานมาเป็นช่วงๆค่ะ
อ๋อ อืม
ใช่เป็นช่วงๆเพราะว่าจริงๆคือตัวละครหนูอะวิ่งวิ่งตามหาเขาแต่ตัวละครเขาก็วิ่งหนีหนูแต่ทางกลับกันเขาก็ protect หนูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันเป็นความจำเป็นมันเป็นความจำเป็นซึ่งใช่
ใช่มันคือแบบทำให้เราสับสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าความสับสนนั้นก็ทำให้เกิดเป็นความรักมันก็เลยมีความขมก่อนแล้วก็ค่อยๆหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เคยว่าแล้วลี่คิดหวานประมาณไหน
ใช่
หวานขนาดไหน
หวานศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยค่ะเราเล่น
จะหวานเวลาที่ไม่มีคนอยู่ค่ะ
อ๋อ
จะหวานเวลาที่เราอยู่กันสองคน
อ่าใช่เพราะว่า
ใช่
character ในเรื่องของพี่การันมันเป็นตัวละครที่ทุกคนจะกลัวว่าตัวละครในเรื่องคือเขาต้องดุเขาต้องเป็นคนที่แช่แข็ง่
ใช
เอ่อช่องผ่าตัดห้องอะไรนะช่องช่องห้องผ่าตัด
แบบ เย็นชาเหมือนแช่แข็งห้องผ่าตัด
ค่ะ เย็นชาดังนั้นจะให้เขามาสวีทหวานกลางโรงพยาบาลมันมันเสียลุคมัน่เสียลุคมันไม่ได้มันต้องไปแอบสวีทกันตรงแบบบันไดหนีไฟกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช ใช่ เรามีด้วยเหรอคะ
ไม่รู้ค่ะ
ฉากหวานเขินไหม
เขินไหม
คือมันมันเขินตามตัวละครละค่ะแต่ว่าแบบอาจจะด้วยแบบเราสนิทกันมากมันเลยเหมือนแบบว่าไม่ได้ไม่ไม่มันรู้สึก comfort มากๆตอนที่เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกสบายใจอะไรเงี้ยตอนเล่น
หนูกำลังจะบอกว่าสสนิทกันในชีวิตจริงใช่ไหม
สนิทมากถามมา
มากเลยใช่ไหม
ทำทำไมแล้วทำไมยิ้มอย่างเดียว
อันนี้ก็ ไม่ใช่ไม่ใช่หนูหมายถึงว่าแบบเอ๊ะคือการโยงอะไรนะแบบใช่ใช่ก็เลย
อ๋อ ก็สนิทแบบ
ค่ะสนิทค่ะ
อืม
อืม
อ่า
อะไร
ไม่รู้ค่ะ
เชื้อ
สนิทเฉย
Pilot ที่ออกมาค่ะ มันจะมีซีนหนึ่งที่คุณหมอกำลังกลับบ้าน แล้วพอเจอน้องเคียวขึ้นปุ๊บทำไมหมอรีบยิงตรวจอะคะ
ๆอ๋อหมอมีเคส
พี่คนนี้ละเอียดมากเลยนะคะ
ใช่คือจริงๆแล้ว
มีแฟนคลับพูดถึงเหมือนกัน
เอ่อ ว่า
ว่าแล้วพี่กำลังจะเดินมาทำไมคะ
ไอ้เรื่องนี้ต้องไปหาคำตอบกันในซีรีส์มันมีแน่นอนค่ะว่าเหตุผลคืออะไรเหตุผลคืออะไรนะ
ใช่
ฝาก
นะ
ฝากนิดนึงค่
ฝาก
อืม
ะ
โอเคค่ะก็อะไรนะคะ
ฝากฝากก่อน
โอเคค่ะ
ฝากซีรีส์ยังไม่จบเหรอ
ใช่ไม่จบนี่
เอายังไม่จบอ๋อพี่ไม่ให้จบโอเค
ฝากก่อนฝากก่อน
เอาให้ฝากก่อน
ฝากซีรีส์ด้วยนะคะซีรีส์ล้านวงโคจรหรือว่า Reverse with Me นะคะขอเล่าสั้นๆ ถ้าทุกคนยังไม่เคยดู trailer นะคะก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศัลยแพทย์นะคะเฉพาะทางทรวงอก เอ่อหลอดเลือดแล้วก็หัวใจนะคะ ที่มีพลังพิเศษในการย้อนเวลาได้นะคะ ซึ่งเขาได้ใช้พลังนี้เพื่อไปช่วยชีวิตเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเห็นในความฝันมาตลอดชีวิตว่าจะมาเป็นเจ้าสาวในอนาคตของเขา
ค่ะ
แต่ว่าไม่รู้จักว่าคือใครนะคะ แล้วก็หลังจากเกิดเหตุการณ์เอ่อย้อนเวลาเพื่อช่วยชีวิตเนี่ยหลังจากนั้นก็คือมีการที่ไม่ได้ติดต่อกัน แต่ว่าพอกลับมาเจอกันอีก reunite ปุ๊บก็คือมีอุปสรรคมากมายที่ต้องตามแก้ มีแบบนิมิตปริศนาว่าเราจะเขาจะถูกยิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะในงานแต่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็น
อันนี้เริ่ม spoil แล้วเหรอคะ
ไม่ค่ะอันนี้เป็น trailer เต็มไปหมดเลย
ใน trailer มีถูกยิงด้วยเหรอคะ
มีค่ะมีปืนดังปั้งอะไรอย่างงี้
No แต่อันนั้นมันบนเดี๋ยวหนูนั่นแหละจะ spoil โอเค
ใช่ค่ะพี่พูดเรื่องนี้มาหลายรอบมากแล้วดังนั้น
โอเคค่ะ
เอ่อไม่มีไฟแดงดังนั้นแปลว่าพูดได้ค่ะ ก็ใช่คือเรื่องนี้จะเกิดขึ้นเพราะความรักนะคะแล้วก็จะเป็นช่องที่แบบเอ่อน่าจะสนุกตื่นเต้นอย่างแน่นอนเพราะว่าผู้กำกับของเราถนัดในการเล่าเรื่องแบบว่าดุเด็ดเผ็ดมันนะคะเคยทำสารคดีมวยมาก่อนดังนั้นเรื่องนี้ดุดันไม่แพ้สารคดีมวยอย่างแน่นอนหนูพูดอย่างนี้
อย่างไงลูก
<laughs> โอเคค่ะประมาณนี้ค่ะ
ดูได้ที่ไหน
อ๋อดูได้ที่ไหนคะฝากเลย
ค่ะก็สามารถดูได้วันพรุ่งนี้อันนี้จะ on เลยใช่ไหมคะ
วันที่แล้วกันค่ะวันที่
จะออนทีนะลูก
โอเค ค่ะก็สามารถดูได้วันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้นะคะทางช่อง 3 ตอน4ทุ่มครึ่งค่ะทุกวันพุธนะคะหรือว่าถ้าใครไม่ทันตอน4ทุ่มครึ่งนะคะก็สามารถดูทางดู rerun ได้แบบ uncut version เลยค่ะทาง iQIYI นะคะตอน 5 ทุ่มค่ะ
เวลาห้าทุ่มค่ะ
ด้วยความที่ทั้งคู่เนาะเป็นคู่ใหม่
อ๋อยังไม่จบใช่ไหม
คู่ใหม่ไฟแรงเนาะยังไม่จบแล้วแบบช่วงนี้มันมีข่าวดราม่าเกี่ยวกับเรื่องแบบการโดนตามสตอกงซาแซงอะไรอย่างเงี้ยเราสอง
เขายังไม่ให้จบพี่เขาพี่เกมไม่ให้จบ
อะไรนะคะหนูขออีกที
คนเคยเจอไหมแบบมีข่าว stalker ซาแซงอะไรอย่างเงี้ย
การโดนตาม
อ๋อค่ะ
ลูก เราสองคนแบบมีประสบการณ์ด้านนี้บ้างไหมหรือบ้างหรือยัง
อ๋อ
อ๋อตอนนี้ไม่มีใครตามเลยค่ะ
ยังค่ะ ค่ะ
ยังไม่มีใช่ไหม
ไม่มี follower ผู้ติดตาม
อืมตอนนี้ยังไม่มีใครตามเลยนะคะใช่
เป็นศูนย์ค่ะ
กลัวไหมคะ
เราเรียนเราเรียน
ใช่
กลัวไหมเพราะว่าช่วงนี้ข่าวแรงมาก
ไม่ได้ติดตามเลยเป็นข่าวอะไรอะ
นั่นน่ะสิคะ
แบบแฟนคลับตามไปสถานที่ต่างๆ
โดน stalker อย่างเงี้ยลูกเออ
อะไรเงี้ยในพื้นที่ส่วนตัวลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัว
อ๋อ
อ๋อพวกเรายังไม่มีประสบการณ์นั้นเลย
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีค่ะ
เรากลัวไหมคะเรากลัวไหม
ใช่
ถ้ามีคนตาม
ถ้ามีถ้าเราโดนแบบ
อืม
ดูดูหนูงงในคำถาม
ถ้าวันหนึ่งเราอยู่
หนูงง
นี้
ในจุดที่มีคนมาตามอย่างเงี้ย
ตามถึงบ้านอะไรเงี้ย
ตามแบบเกินเกินความพอดีไป
อ๋อ
ความเป็นส่วนตัวมันหายไปเมื่อมีชื่อเสียงมากขึ้น
อืม
อาจจะต้องลองดูก่อน
ได้ค่ะเดี๋ยววัน
หมายถึงว่า
เดี๋ยววันนั้น
คือหนูก็ยังไม่เคยเจอหนูก็เลย
เดี๋ยววันนั้นหนู มีผู้ติดตามแล้วเดี๋ยวลองมาตอบอีกรอบหนึ่งได้ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าทุกวันนี้ถ้าแฟนๆมาหาก็
อ่างั้นเดี๋ยวพี่ลองไปตามดูแล้วกัน
เอ้ยพี่
ก็ดีใจค่ะ
ลองมาตามหนูดู
ได้ได้
หมายถึงพี่เกมนะโอเคขอบคุณค่ะ
ได้ แล้วเราแล้วเรามีแบบการแบบพอเรารู้รู้ถึงนี้แล้วเรามีแบบวิธีการที่จะรับมือหรือเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างไหมลูกแบบ
อืม
รับมือ
เหมือนคนมักจะมองว่าดาราคือบุคคลสาธารณะเนาะดัง
อืม
อ่า
นั้นแบบแฟนคลับก็สามารถเข้าใกล้ได แต่ในความเป็นส่วนตัวของเราอะค่ะ เราต้องมีวิธีการรับมือหรือว่า protect พื้นที่ของเรายังไงความเป็นส่วนตัวของเรา
อ๋อ จริงๆแฟนคลับเราวิ่งหนีเราตลอดเลยค่ะ
เอาเฮ้ย
แบบหนูว่าหนูเข้าหาเขาก็จะวิ่งหนี
เคยเกิดขึ้นเคยเกิดขึ้น
ใช่อันเนี้ยเคยเกิดขึ้นค่ะ
จริงเหรอ
เป็นงานงานสัปดาห์หนังสือค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือ เออสมมติว่าเขารวมตัวกันอยู่ตรงนี้
อ่ะสมมติหนูเห็นเขาถือกล้องอย่างนี้หนูก็แบบอยากเข้าไปอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยเอ้ยขอบคุณนะคะแล้วเขาก็วิ่งใช่ก็วิ่งหนี
พวกเราก็เห็นแล้วอยากเข้าไปอยู่ใกล้ๆวิ่งเข้าไป ทุกคนถอย แฟนคลับถอยหนีแล้วเราถ่ายคลิปแล้วบอกว่ารบกวนศิลปินให้พื้นที่ส่วนตัวแฟนคลับด้วยนะคะบอกอย่างงี้
ใช่ค่ะตรงกันข้ามใช่ค่ะ
เป็นการตรงกันข้ามเกิดขึ้น
เออสรุปเป็น
ชอบมาก
สรุปคู่อื่นโดนตามแต่คู่เราเป็นตามแฟนคลับ
เดี๋ยวเราไปตามแฟนคลับเดี๋ยวโดนโดนแน่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
พวกแฟนคลับฮะ
ก็คือสองคนจะไป stalk แฟนคลับแทนแล้ว
หนูเริ่มแล้วหนูเริ่มเห็นคนหน้าคุ้นแถวนี้แล้ว
อืม
เออเอาโอเคค่
ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เวลา
ะ ให้เวลาค่ะให้เวลา
ให้เวลา
เดี๋ยวพี่ไปซ้อมตามให้
เดี๋ยวซีรีส์
ซ้อมตามก่อนนะ
เดี๋ยวซีรีส์ออก
เดี๋ยวมีตา
แต่ก็ไม่อยากให้มีไม่อยากให้น้องเจอ
อ๋อ ไม่ได้ตามข่าวเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
อ๋อเหรอคะ
หมายถึงเป็นแบบนักแสดงเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไปดัก
อ๋อ
ข้าว
ไปดัก
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่คู่
ร้านแบบเดียวกันโต๊ะ
ไม่ใช่แค่คู่ดังด้วยคู่ไม่ดังบางคน
อืม
ดาราทั่วไปก็โดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นการ
เดี๋ยวคู่นี้ลงด้านขวานะลูก
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ว่าไงใครเรียกพี่หรือเปล่า
เขานั่งตามเราเสร็จ
อ่ะสองมือถือ
อ่าลูก เขานั่งตามเราเสร็จพี่กิฟต์พี่กิฟต์พูดซิว่าไงนะ
อะไร
คุณได้ดิวตอบไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคพอเริ่มตามเรา
ต่อกล้องกลางด้วยนะลูก
โอเค
จบอันนั้นแล้วมาทางนี้ต่อกล้องน้านะลูก
แล้วก็ แล้วเดี๋ยว จะดูจะดูสัญญาให้
หนึ่งสองขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
ลูกเดี๋ยวถ้าวันหลังเขาตามไปบ้านหนูก็
ขอกล้องนี้ด้วยนะครับ พร้อมนะครับหนึ่ง.